ใครไปกดเงินที่ตู้ ATM แล้วเจอแบบนี้ระวังกันด้วยนะคะ ล่าสุดมิจฉาชีพรูปแบบใหม่เราอาจตกเป็นผู้ต้องหาได้เลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาเตือนภัยกันอีกแล้ว ใครที่ไปกดเงินที่ตู้ ATM นะคะ ต้องระมัดระวังสิ่งนี้เลยค่ะ ก็เป็นข้อมูลนะคะจาก Facebook สืบนครบาล IDMB นะคะ ได้โพสต์เตือนภัยรูปแบบใหม่ การก่อเหตุแบบใหม่ไว้ให้ประชาชนได้รับทราบกัน วันนี้เกดเอามาแชร์ต่อให้ ใครฟังแล้วก็รีบกดแชร์กันด่วนๆเลยนะคะ เตือนภัยรูปแบบการก่อเหตุใหม่นะคะ ขณะนี้เนี่ยมีแก๊งบัญชีม้านะคะ จะยืนอยู่แถวๆตู้ ATM พอมีเหยื่อมานะคะ คนร้ายเนี่ยก็จะยื่นบัตร ATM วานให้เราช่วยกดเงินให้นะคะ โดยแจ้งว่ากด ATM ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ให้เรานั้นช่วยกดเงินให้ ให้เราเป็นคนกดเงินนะคะ โดยคนร้ายจะยืนรออยู่ข้างนอกอยู่ห่างๆจากเรานะคะ ไม่ให้ใบหน้าเนี่ยไปแสดงอยู่ที่กล้องตรงตู้ ATM นะคะ เมื่อเราเข้าไปกดแล้วนะคะ ที่ตู้ ATM เนี่ยก็กล้องจะบันทึกใบหน้าของเราไว้นะคะ ว่าเรานั้นเป็นคนกดเงินจากบัญชีนี้เวลานี้นะคะ พอคนร้ายได้เงินไปแล้วเนี่ยก็จะเดินไปเลยนะคะ แล้วก็อีกไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยเหยื่อเนี่ยก็จะถูกหมายเรียกนะคะ ในฐานะคนกดเงินบัญชีม้านั่นเองค่ะ ใครไปกดเงินที่ตู้ ATM ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ใครเคยเจอบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะทุกคน จากโพสต์นี้นะคะใน Facebook เนี่ยก็มีหลายคนนะคะ เข้ามาขอบคุณนะคะ มาแสดงความคิดเห็นกันบางคนก็บอกว่าต้องยอมเป็นคนเห็นแก่ตัวบ้างนะคะ ไม่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ใครกดเงินไม่เป็นก็ไม่กล้าช่วยแล้วนะคะ แล้วก็มากันทุกรูปแบบเลยนะคะ มิจฉาชีพต้องระวังมากๆนะคะ คนพวกนี้นะคะจะอาศัยความเมตตาของบุคคลอื่นนะคะ มาทำร้ายเราได้ เดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังตัวกันสุดๆเลยนะคะ หรือบางคนก็บอกไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเจอคนที่มาให้เราช่วยกด ATM ให้นะคะ ก็จะให้เขายืนหน้าตู้เลย แล้วเราก็เป็นคนช่วยกดให้นะคะ ก็เป็นทางออกที่ดีนะคะ ถ้าอยากจะช่วยคนที่กด ATM ไม่เป็นนะคะ โดยส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ หรือไม่นะคะ ก็ให้เขาไปยืนหน้าตู้แล้วเราก็บอกวิธีกดเขาได้เลยนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากช่วยเหลือคนที่กดเงินไม่เป็นนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยหลาย ๆ ท่านนะคะ กดเงินไม่เป็นใครอยากช่วยเหลือก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงค่ะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ เตือนภัยต่อ ๆ กันไปค่ะ มิจฉาชีพมาแบบใหม่ มากันหลากหลายรูปแบบนะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน และคุณจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐรวมทั้งข่าวเตือนภัยต่างๆด้วยนะคะ เกตอัปเดตให้ฟังเป็นประจำทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ